สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง จิตวิทยาสายมืดคือพลังซ่อนเร้นในจิตใจมนุษย์ จิตวิทยาสายมืดเป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับด้านมืดของจิตใจมนุษย์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการจัดการ การควบคุม และการชักจูงผู้อื่นเพื่อประโยชน์ส่วนตน หลายครั้งวิธีการเหล่านี้อาจดูเหมือนการหลอกลวง หรือการละเมิดจริยธรรม แต่ในความเป็นจริงมันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของมนุษย์ที่ซับซ้อน การเข้าใจจิตวิทยาสายมืด ไม่เพียงช่วยให้เราป้องกันตนเองจากการถูกชักจูง แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมของผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น เราไปเข้าสู่ในส่วนของเนื้อหากันเลยครับ จิตวิทยาสายมืดคืออะไร จิตวิทยาสายมืดหมายถึงการใช้ความรู้ทางจิตวิทยาในทางที่อาจไม่เหมาะสม หรือเพื่อเป้าหมายที่เห็นแก่ตัว มันเกี่ยวข้องกับการเข้าใจจุดอ่อนของจิตใจมนุษย์ เช่นความกลัวความโลภ และความไม่มั่นคงเพื่อควบคุมหรือโน้มน้าวพฤติกรรมของผู้อื่น แนวคิดนี้มักเชื่อมโยงกับสามเหลี่ยมมืด ซึ่งเป็นชุดของบุคลิกภาพที่ถูกมองว่าเป็นด้านมืด หนึ่ง การหลงตัวเองและความต้องการการยอมรับจากผู้อื่น สอง การจัดการผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว โดยไม่สนใจจริยธรรม สาม การขาดความเห็นอกเห็นใจและความรู้สึกผิด เครื่องมือในจิตวิทยาสายมืด จิตวิทยาสายมืดใช้เทคนิคหลากหลายเพื่อควบคุมผู้อื่น ซึ่งบางส่วนอาจเกิดขึ้นโดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัว การชักจูง การชักจูงเกี่ยวข้องกับการใช้คำพูดและพฤติกรรม เพื่อให้ผู้อื่นทำสิ่งที่ต้องการ ยกตัวอย่างเช่นการเรียนรู้เรื่องการจัดการอารมณ์การสื่อสาร และการสร้างความสัมพันธ์ การลวงจิตใจ เป็นการทำให้ผู้อื่นสงสัยในความทรงจำ หรือความสามารถของตัวเอง เทคนิคนี้มักใช้ในความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล เช่นการบอกว่าคู่รักคิดมากเกินไปเพื่อเบี่ยงเบนความผิด การควบคุมผ่านอารมณ์ คือการใช้ความรู้สึกผิดหรือความกลัวเพื่อควบคุมผู้อื่น เช่นการข่มขู่ว่าจะทำร้ายตัวเอง หากไม่ได้สิ่งที่ต้องการ การใช้เสน่ห์เพื่อชักนำ ผู้ที่มีบุคลิกดึงดูดและมีเสน่ห์ มักสามารถใช้ลักษณะนี้เพื่อควบคุมผู้อื่นได้โดยง่าย โดยสร้างความไว้ใจ และทำให้ผู้อื่นรู้สึกผูกพัน ตัวอย่างการใช้จิตวิทยาสายมืดในชีวิตประจำวัน การโฆษณาและการตลาด นักการตลาดบางรายใช้เทคนิคจิตวิทยาสายมืด เช่นการสร้างความรู้สึกขาดแคลน หรือการปลุกความกลัวที่จะพลาดโอกาส เพื่อจะกระตุ้นให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อสินค้า ความสัมพันธ์ส่วนตัว ในความสัมพันธ์บางครั้ง ผู้คนอาจใช้การชักจูงทางอารมณ์ เพื่อให้คู่รักทำสิ่งที่ต้องการ เช่นการทำให้รู้สึกผิด หรือการข่มขู่ทางอ้อม ผลกระทบของจิตวิทยาสายมืด จิตวิทยาสายมืดอาจสร้างความเสียหายทั้งต่อผู้ใช้และเป้าหมายของพฤติกรรมนี้ ผลกระทบเหล่านี้อาจรวมถึงการทำลายความสัมพันธ์ส่วนตัว การสร้างความไม่ไว้วางใจในสังคม และความทุกข์ทางจิตใจ เช่นความเครียดและความวิตกกังวล การป้องกันตัวเองจากจิตวิทยาสายมืด ข้อ หนึ่ง เพิ่มการตระหนักรู้ในตนเอง การรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตนเอง ช่วยให้คุณสังเกตเห็นเมื่อมีคนพยายามชักจูงคุณ ข้อ สอง พัฒนาความมั่นใจในตนเอง บุคคลที่มั่นใจมักตกเป็นเหยื่อของการชักจูงได้น้อยกว่า เพราะพวกเขารู้คุณค่าในตัวเอง และกล้าที่จะปฏิเสธ ข้อ สาม เรียนรู้ที่จะตั้งคำถาม เมื่อเผชิญกับการชักจูง ให้ถามตัวเองว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวเราหรือไม่ หรือคนนี้กำลังพยายามควบคุมฉันหรือเปล่า จิตวิทยาสายมืดเป็นด้านหนึ่งของธรรมชาติมนุษย์ที่ซับซ้อน แม้ว่ามันอาจถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด แต่ความรู้ในด้านนี้สามารถช่วยให้เราเข้าใจมนุษย์ในมิติที่ลึกซึ้งขึ้น และสามารถปกป้องตัวเองจากการถูกเอาเปรียบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการศึกษาจิตวิทยาสายมืด จึงไม่ใช่เพื่อจะนำไปใช้ในทางที่ผิด แต่เพื่อการเตรียมตัวและการป้องกันที่ดีขึ้นในโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางจิตใจ และพฤติกรรมมนุษย์ ลองศึกษาและนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ หากคุณฟังจบแล้ว กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ